ทางช่อง YouTube เฮาก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันมีทางอันผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทย เพิ่นได้ฝากอันนี้มาให้ทางน้องลั่นเด้อ อันนี้นี่แกะเบิ่งดู มีหยังทางในเพิ่นฝากมาให้เจ้านี่ เบิ่ง แกะเป็นบ่นี่ ลองแกะเบิ่งดูลูก เดี๋ยวแม่บุญ กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่คู่หม่องสู่บ่อนสู่คู่สู่คนเนาะ โดยพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อสาวบุญมื้อนี้กะตอนมาทางบ้านน้องอุทัย แต่ว่างานขึ้นบ้านขึ้นเฮือนเพิ่นอาจสิแล้วแล้วแหละพี่น้อง ได้ยินเสียงเพิ่นเปิดตู้เปิดหยังอยู่เนาะ เฮาก็สิมาเบิ่งบรรยากาศตอนที่ว่าเพิ่นขึ้นเฮือนขึ้นซานแล้วเนี่ย สาวบุญก็สิเข้าไปตอนนี้ก็สาวบุญมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะ ได้ฝากอันอิหยังแหละมาให้น้องเพิ่น น้องของน้องอุทัยพี่น้องเอ้ย หรือว่าน้องลั่นนั่นแหละ แต่ว่าบ่ฮู้หยังมีอยู่ข้างใน ฝากมาแต่โดนแล้วพี่น้องเอ้ย แต่สาวบุญก็บ่ฮู้ว่าเป็นของไผเนาะ เพราะว่ารายชื่อมันลบออกพี่น้องเอ้ย เฮาก็เลยโทรถามเพิ่นว่าเป็นของน้องลั่น ของน้องชายของน้องอุทัยพี่น้องเอ้ย แต่สาวบุญสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมบรรยากาศกัน และสิไปเอาของเอาหยังมอบให้ทางน้องเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย โอเคพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งไปชมนำกันบรรยากาศตอนแล้วขึ้นเฮือนขึ้นซานเนาะ พี่น้องเอ้ย แบบว่าผู้คนคือสิเมือเบิดแล้วแหละ เพราะว่าตอนนี้ช่วงนี้ก็อากาศฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย ก็ยังอยู่แต่คนบ่หลายเนาะ อันนี้ก็อาจสิเป็นรถทางบ่าวบุญเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิมา สิมีเสียงเพลงรบกวนจักหน่อย แล้วก็มากับบ่าวสีแหละ สบายดี
สบายดี
โดย เป็นจั่งใดเนาะมื้อนี้ <coughs> สภาพอากาศ <coughs> เป็นหวัดเป็นไอพี่น้อง ขออนุญาตบาดคำ มื้อนี้ก็ฮ้อนฮ้อนเนาะ แต่ละมื้อบ่มีมื้อใดว่าบ่ฮ้อน <coughs> บ่มีมื้อใดว่าสิบ่ไอ ยังบ่เซาจักเทื่อ ยาก็กินอยู่ว่าสิเอ้ย
กินอยู่บ่ยานั่นน่ะ ยาที่เจ้าให้
กิน หากลางมื้อก็ลืมเนาะ ลืม ลางเทื่อก็ลืม
ดีเลย
ดีบ่ เจ้ากินได้เซาเลยบ่
กินได้คือเซาอยู่
เออ ข่อยลืมกิน เห็นบ่ เขาเจ้าบ่เว้าก็ลืมได้นี่
กินได้เซา
เมือบ่าแลงก่อนสิกิน
คือว่าเฮาให้นี่กินก๊อกเข้าไป
เออ เออ
จ้อยแล้วกัน
เย็นคอเลย
เซา
เมือสิกินก่อน ลืม ลืมว่าสิเอ้ย อันเดียว
กินหลายว่าจั่งเซาไวเนาะ
กินหลายบ่ดีเด้อเพิ่นว่า กินหน่อยเป็นยาเพิ่น กินหลายให้โทษเด้อเพิ่นว่า
แม่นเนาะ
ยากินหน่อยก็เป็นยาคือเก่า
โดย
เดี๋ยวสิเข้าไปหาทางน้องอุทัยเพิ่นซะก่อนบ่สิเอ้ย กับน้องลั่นเพิ่น มีทางผู้ใหญ่เพิ่น จักเพิ่นฝากธงบ่หยังอยู่ทางในนี่บ่สิเอ้ย แต่ดนแล้วแหละ ทางสาวบุญก็รายชื่อลบ ก็เลยอันโทรถามเพิ่นใหม่
เดี๋ยวฝากบ่าวสีนะ
ว่าบ่าวสีอยากได้บ่
อยากได้
มีธงน้อยแล้วก็จักมีหยังอยู่ทางในค่ะ เพิ่นฝากมาให้ทางน้องลั่น
บ่ได้ใส่โทรศัพท์
อ๋อ แม่นบ่ บ่าวสีก็อยากได้ติ
อยากได้อยู่
โอ้ แม่นบ่ เอาไปซะซะ
ให้บ่
เว้าหยอกเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เนาะ
บ่กล้าให้แล้วของน้องลั่นเนาะว่าสีก็เว้าหยอกไป
ส่งไปโรงเรียนเนาะ
โดยแม่นแล้ว
น่าสิแม่น เข้าโรงเรียนพี่น้องเนาะส่งสีแดงนี่
โดยแม่นแหละ
แต่ก็จักมีหยังอีกแน่เนาะอยู่ใน
จักบ่ฮู้ไว้ให้เพิ่นแกะเบิ่งเองเพิ่น
หลักเกะก่อนบ่ได้บ่เนาะ
บ่ได้แล้วผิดเด้
ผิดอันแบบว่า
มันบ่แม่นของเฮาเด้
ศีลบ่
มันบ่แม่นของเฮาห้ามแกะเพิ่นน่ะต้องให้เจ้าของเพิ่นแกะเองหั้นน่ะ
โดย
โดยเข้าไปก่อนเด้อ
โดยโดย
โดย
พายถุงเที่ยวอยู่
อาสาสบายดีเด้อสาทางบ่าวบุญเพิ่นโดยมาช้าก็ดีกว่าบ่มาเนาะ
เบิดแต่บ่ทางอันในน่ะ
ยังจงไว้ให้อยู่เจ้าบ่ทันได้มา
เดี๋ยวไปเบิ่งกันได้สามี
โดยโดยโดย <laughs> โอ้พายธงยังเด้น่ะเนาะ ว่า โอ้ ต้องบ่บุญเพิ่นพี่น้องเอ้ยเข้าไปแล้วทางนี้สบายดีกล้องข่อยแล้วบ่ทางนี้
สบายดี
โดยเนาะป้ารถบ่บุญเพิ่นอันนี้
ดังแฮะ
โอ้ บ่
ดังบึ้ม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 เลยเนาะ
แม่นบ่ โอ้บ่เพิ่นเมียเพิ่นอยู่ทางในเด้มันอากาศร้อนนะ โดย
คือเฮาเนี่ยมากะแดดไปกะแดด
กะยาเฮาแลเฮาก็ไปตามภาษาของเฮาเนาะน้องราตรีคนงาม
ยามใดดอกเฮาสิได้นั่งห้องแอร์นะ
น้องอุทัยอยู่บ่เด้เนาะ
อยู่ในหุ่น
แม่นบ่
โดยเพิ่นนั่งหินอยู่พุ่นแหละแต่ว่าเฮานั่งอยู่พุ่นน่ะฮ้อนแฮง
โอ้แม่นบ่
เอาอีแล้วประตู
เนาะ
ก็เลยมานั่ง
มานำอีแล้ว
โอ้
อยู่นี่เนาะ
แม่นบ่
ตู้นำมานำอีแล้วจะเข้าไปไหม
บ่ บ่ก่อนค่อยโดย
ไปกินเบียร์น้ำพอไป
สบายดีพ่อตู้โดยกินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
โดยน้องอุทัยอยู่ทางในบ่โอ้โดยเดี๋ยวสิเข้าไปหาเด้อ ป้าเดี๋ยวตามเข้าไปเด้อพ่อตู้เด้อ ทางเฮือนน้องอุทัยก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเลย สบายดีน้องลัน
สบายดี
โดยกินข้าวแล้วบ่ลูก
กินแล้ว
อ๋อโอ้ฝ่ายผูกแขนคือลวงแท้น่ะใช้เกิบกับบ่ใส่ อ๋อเพิ่นผูกแล้วแล้วบ่แขนอยู่ทางในน่ะ ฮะ
แล้วแล้วแต่เราก็ยังบ่ถูก
โอ้แล้วบ่แล้วติ อ๋อโดย
ใส่ราคาถูกๆบ่ได้แล้ว
เฮ็ดบัตรก็ยังบ่ได้
เดี๋ยวสิพาน้องเพิ่นไปนั่งทางอยู่เตียงพู้นเนาะพี่น้องเพราะว่าอยู่นี่มันก็สิมีเสียงรบกวนแหน่จักหน่อยเพราะว่าเข้าไปทางในเฮือนก็อาจสิมีคนหลายเนาะมันสับสนกันหลายคู่หลายคนเดี๋ยวสิชวนทางน้องลั่นเพิ่นไปนั่งอยู่ทางพุ่นปะละแม่ทางแม่บุญมีแนวให้ปะ ให้ทางน้องเพิ่นมานั่งอยู่เตียงอยู่พี่น้องเอ้ย ฮ้อนบ่ล่ะ
ฮ้อน
หืม อ๋อเอามายังอ่ะนะ แม่ยังลูก โอ้แม่ยังอันนี้ บ่เพิ่นเอิ้นแม่ยังอันนี้ โอ้ไปนั่งอยู่ดีๆลูกผู้นั่งอยู่เทิงผู้เดี๋ยวแม่บุญสิมีแนวให้อยู่ โดยพี่น้องในทางน้องเพิ่นก็มานั่งฮ้อนบ่เหือแตกเหือแตนนี่
อืม
พักเรียนได้ลูก
พักแล้ว
พักแล้วโอ้เพิ่นยังสิเข้าอีกอยู่บ่ เพิ่นเข้ามื้อใดลูก
โดย มื้อวันจันทร์
วันจันทร์วะโอ้มื้อนี้วันหยังมื้อนี้
มื้อนี้วันเสาร์
โอ้มื้อนี้วันเสาร์บ่เจ้าเข้าโรงเรียนห้องใดลูก
ป.4
ป.4อ่านได้แล้วบ่
ได้จักหน่อยหนึ่ง
เอาได้แล้วบ่ชื่อตัวเองนะ
ได้แล้ว
โอ้ชื่ออันเอื้อยอุทัยเด้
เฮาก็บ่เคยต้องอัน
อ๋อ <laughs> โดยเนาะทางน้องอุทัยเพิ่นก็พูดหลายพี่น้องเอ้ยมีแขกมีคนอยู่ข้างในหลายคนเนาะสบุญก็บ่ได้เข้าไปเด้อตอนนี้เพราะว่าแขกคนเพิ่นหลายเพิ่นมาหลายเนาะทางช่อง YouTube เฮาก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันมีทางอันผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นได้ฝากอันนี้มาให้ทางน้องลั่นเด้ออันนี้นี่แกะเบิ่งดูมีหยังทางในเพิ่นฝากมาให้เจ้านี่เบิ่งแกะเป็นบ่นี่ลองแกะเบิ่งดูลูกเดี๋ยวแม่บุญแกะนำโอ้เบิ่งเพิ่นมาโอ้ธงมาให้เจ้าพายไปโรงเรียนเด้นี่นี่งามบ่
งาม
โอ้เบิ่งเบิ่งทางนี้อ่ะลองหิ้วซิบเบิ่งดูลูกอ๋อนี่ธงมาให้ทางน้องลันก็เด้อพี่น้องเอ้ยใช้ลูกเบิ่งเด้อโอ้มันหิ้วได้เบิดบ่นี่อ๋อนี่ถุงงามแท้อันนี้ก็ใส่มิกใส่วิกใส่ปากกาใส่ซอนี่พายเบิ่งดูฮะเออนี่ได้แล้วถุงพายไปโรงเรียนให้งามเด้นี่นี่เด้อส่งบาทนี่ส่งนุ่งไปโรงเรียนส่งข้าสั้นนี่มันฝากให้เจ้านี่นี่ไปนุ่งเจ้าก็ใส่เข็มขัดเด้อใส่สะแอวไปนุ่งส่งสองโตกับธงพี่น้องเลยนี่มาให้ทางน้องเพื่อนน้องลั่นนะไปพายไปโรงเรียนเด้อลูกเด้อ
อืม
โอ้ธงเพิ่นก็งามไปได้นี่นี่เด้อโอ้นี่งามแล้วพี่น้องเลยทางผู้ใหญ่เพิ่นทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นฝากมาแต่โดนแล้วแต่ว่าสบุญก็เอาไปให้แต่ทางน้องเยินแล้วก็หมู่ของน้องเยินเนาะตอนน่ะเพราะว่าทางของน้องเพิ่นนี่รายชื่อมันลบก็ต้องรอให้เพิ่นบอกว่าเป็นของไผมานี่เมื่อวานนี่เพิ่นก็ได้บอกมาว่าคือเป็นของน้องลั่นน้องชายของน้องอุทัยพี่น้องเลยแต่ว่าสบุญตอนนี้มีคนหลายอยู่ทางในเนาะเราก็เลยมามอบให้น้องเพิ่นอยู่ข้างนอกเนาะทางน้องลั่นฝากขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นเด้อลูกเด้อ
ขอบคุณขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่ฝากซื้อกระเป๋ามาให้ ขอให้สุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยตลอดไป
โดยให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าได้ฝากกระเป๋ามาให้ทางน้องลั่นเนาะแล้วก็มีส่งนักเรียนน้องเอ้ยก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งสมดังใจหวังเด้อเลยเนาะทางน้องลั่นก็ขอบคุญขอบคุณแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะสบายดีเด้อน้องลั่นเด้อโดยขอบีใจหลายๆเนาะได้แล้วไปบัดนี้สบุญก็มามอบให้ทางน้องเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นได้ฝากมาให้เฮากะตอนนั้นก็ได้เข้าไปผูกข้อต่อแขนแล้วกะตอนนี้ก็มามอบให้อยู่ข้างนอกนี่แหละพี่น้องเอ้ยบรรยากาศเพราะว่าอยู่ข้างในมันอาจสิร้อนสิอ้าว
สบายด
สบุญก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณในหลายๆทางผู้ใหญ่เพิ่นที่ได้ไว้วางใจสบุญที่ฝากหยังมาให้น้องๆนั่นแหละ ทางเฮือนทางซานน้องอุทัยก็ถือว่าขึ้นเป็นที่เรียบร้อย อันนี้ก็ถ่ายทางบรรยากาศทางนอกเด้อพี่น้องเนาะ โดยเพราะว่าข้างในเพิ่นอาจสิคนหลายนั่นแหละ ทางเฮาก็มามีบรรยากาศด้วยกันพี่แหละมาทางทีมงาน YouTube ของเฮาระหว่างหลายคนนะเด้อสบายดีเบิดทุกคู่ทุกคนเด้อนี่เด้อมาอีกรอบหนึ่งได้นี่ โอ้
รอบสองบ่อันนี้
รอบสองแล้ว
โดย
ยังพากันกินยังได้นี่เนาะ โอ้หักแพงแบ่งปันพี่น้องเลย ว้า หักแพงแบ่งปันปันให้ข่อยนี่เด้อจักจอกจักแก้ว
ได้ได้อย่างนี้ยังอยู่เด้
โอ้
กินน้ำยังน้ำเปล่าวะ
ไปน้ำเปล่าก็กินน้ำหยังก็กินนะ
เอาน้ำเปล่า
ป้าสาวไลโดยขอบใจเด้อสาวไลข่อยแห้งเสียงดีอยู่เอาน้ำเย็นนี่ข่อยสิบ่ตื้มมาเนาะ
บุมลุงบุมลุง
โอ
มาใส่เจ้าห้องเพลง้อยู่เสียงดีแล้วบ่
ห้องบ่ได้เด้ห้องเพลงก็เสียงบ่ดีแหบแห้งมัน
ต่อลงเด้ต่อลงน่ะได้บ่
เออได้อยู่ได้ร่ำคำเด้ต่อลงก็ได้
สีได้
บ่มาเจ้า
<laughs> โดยเอาเป็นหยังอันนั้น
แม่งยัง
โอ้อันนี้เพิ่น
ตามหลังสบุญมาเนี่ย
อันนี้บ่
ตามหลังสบุญมาจังไง
แม่เงินแมงทองนี่เพิ่นบินมาตอมนี่คันมันเข้าผู้ใดหลายผู้นั้นเงินหลายพุ่น
ว่าสิแปลเป็นเลขนะสมมุติ
เออเลขหยังอะน่ะ เลขเพิ่งบ่
แม่น
อ้าวเมื่อได้เลขออกบัดนี้
คือเผิ่งเด้มันเป็นคือเผิ่งเนาะว่าสิเนาะ
เออแม่นบ่เลขออกเมื่อใด
เลขเป็นวันบ่สิว่าแต่วันจันทร์พุ่นแหละเนาะ
โอ้มื้อนี้วันหยังมื้อนี้
มื้อนี้วันเสาร์
โอ้วันเสาร์วันมื้อบ่มื้อนี้โอ้
บ่มีหยังเสียผลเลย
แม่นบ่
วันเสาร์บ่
มื้อแรกกับวันเสาร์
มื้อแลงกับวันเสาร์วะกลางเว้นกับวันเสาร์
ถ้า จึงเป็นวันอาทิตย์
อ๋อแม่นบ่
เด้อ
กะทีมงานนะกะสิเว้าแบบนี่แหละ ทางสาวไล่เพิ่น
วันเสาร์
เยอะชุนชุน
สาวไล่เจ้ามาแต่จักโมงเช้านี่ซุมเจ้าน่ะ
กะ7 โมง 7 โมง
ป้ามาฮอดพี่จักโมง
กับประมาณจะเข้า8 โมง
8 โมง
แม่นบ่อ๋อเนาะ
ขี่รถจักรเด้เพื่อมันซ่า
เออโดยสาวไล่เพิ่นมาก็แต่เช้าผู้สาวนวลก็จิ้ม
เจ้าก็ยังบ่ทันเพิ่นสะบุญ
อ่ะบ่ทันไปอีก
บ่ทันเพิ่น
ท่านเพิ่นแห่
อ้าว
บ่ทันเพิ่นแห่บ่ทัน
บ่เป็นหยังมากะใครกลัวบ่มา
ก็มาดีน้องอันไหน
โดยอ่ะกินน้ำกินในพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพักผ่อนหย่อนกาย ให้อารมณ์ดีๆจักหน่อยจังไปต่อเนาะบาซีเนาะตอนนี้มันฮ้อนกับพักกินน้ำกินในสะก่อนพี่น้องเอ้ย ป้า พูดแหละข้างในพูดแหละบ่ได้เข้าไปเด้อมีแต่ อีลมชมวิวอยู่ด้านนอกพี่น้องเอ้ย โอ้ยสำหรับคลิปนี้สบุญกับสิขอจบไว้สำนี้สะก่อนบัดนี้เนาะก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อทางผู้ใหญ่ใจดี ที่ว่าไว้วางใจให้ฝากเครื่องฝากของมาสบุญก็ได้มามอบให้ทางน้องลั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หรือว่าธงนั่นแหละธงแล้วก็มีส่งแน่เนาะซองโตก็ได้มอบให้เป็นที่เรียบร้อยขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ขอให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเนาะ ให้มาสำใดก็ขอกลับไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเด้อสำหรับคลิปนี้สบุลาไปแล้วสบายดี